สวัสดีค่ะ ลูกพีชสาวกะเหรี่ยงแดงนะคะ ในเช้าวันนี้นะคะ อากาศสดชื่นแจ่มใสแล้วก็มีหมอกเยอะมากนะคะ พีชก็เลยว่าจะพาทุกคนนะคะ มาดูพระธาตุดอยกองมูในยามเช้านะคะ ว่าจะสวยขนาดไหนนะคะ แล้วตอนนี้ก็เห็นบริเวณในเมืองนะคะ มีหมอกปกคลุมเยอะมากๆนะคะ ยังไม่เห็นในเมืองเลยเพราะว่าแดดยังไม่ออกนะคะ อ่า ตอนนี้เดี๋ยวพีชจะขึ้นไปสักการะพระบนวัดพระธาตุดอยกองมูก่อนนะคะ แล้วก็เยี่ยมชมข้างบนว่าตอนเช้าๆเนี่ยมีอะไรให้เราชมบ้างนะคะ วันนี้ วันนี้เป็นแต่งตัวเป็นสาวไทยใหญ่นะคะ วันนี้ <laughs> สวยไหมคะวันนี้ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้างบนกันนะคะ แล้วก็เราไปดูอากาศข้างบนกันด้วยค่ะ ค่ะ ในตอนนี้พีชก็กำลังเดินขึ้นไปที่วัดพระธาตุอยู่นะคะ เป็นบันไดสูงแบบนี้เลยนะคะ สูงไหมคะ สูงมาก ไม่มากเท่าไหร่ ก็เดินไหวนะคะ เราเดินไปเยี่ยมชมพระธาตุกันดีกว่านะคะ ทุกคนดูหมอกข้างหลังสิคะ หมอกเยอะมากเลยนะคะพี่ๆ ถ้ามีโอกาสมา มาเที่ยวแม่ฮ่องสอนกันได้นะคะ เหนื่อยอยู่ <laughs> จะถึงแล้วนะคะ ตอนเย็นๆก็มีคนมาเดินออกกำลังกายนะคะ แถวบริเวณตรงนี้นะคะ โอ้ยมีพระธาตุ เอ้ย มีดอกบัวตองด้วย ตอนนี้พี่ก็เดินขึ้นมาถึงวัดพระธาตุดอยกองมูแล้วนะคะ อากาศเช้านี้สวยนะคะ เห็นพระธาตุสีขาวนวลเลย เดี๋ยวเราไปดู อ่า ที่ชมบรรยากาศตรงนั้นกันดีกว่านะคะ เป็น อ่า เป็นเหมือนจุดชมวิวค่ะทุกคน เป็นเหมือนจุดชมวิวนะคะ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสี่ โค้ง เดี๋ยวไปดูตรงนู้นกันนะคะ ดอกไม้ตรงนี้ก็สวย เฮ้ย ดอกก้นกล้วยไม้ขึ้นสวยมากเลย ไปดูตรงนี้กันนะคะ ค่ะ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศตรงนี้กันนะคะ อ๋อ เขามี อ่ะ น้ำสมุนไพรให้ชิมฟรีด้วยนะคะ โอ้ย กำลังร้อนๆเลย กำลังร้อนๆเลยนะคะ กำลังเดือดเลย เป็นน้ำสมุนไพร ช่วยขับสารพิษในร่างกาย ช่วยปรับหลอดเลือดให้ ให้ไหลหมุนเวียนในร่างกายให้ได้ดี อ๋อ ให้ดีขึ้น <laughs> บริเวณตรงนี้ถ่ายรูปได้นะคะ สวยไหมคะ <coughs> สวยมากเลยนะคะ เช้านี้ ข้างหลัง เดี๋ยวพี่จะมาชิมน้ำสมุนไพรที่เขามีให้ชิมนะคะ กำลังร้อนๆเลยค่ะ โอ้ยควันขึ้นกำลังร้อนๆเลยนะคะ ควันควันขึ้นหมดเลย น้ำตก เคราะห์ตะเคราะห์น้ำ อืม อืม หอมอะ หอมอยู่นะคะทุกคน อืม โอ้ย อากาศหนาวๆแบบเนี้ย ชิมน้ำร้อนๆแบบนี้ หอมมากเลยนะคะ กินแล้วแบบว่า ชุ่มคอ ชุ่มคอนะคะ อืม เดี๋ยวเราไปดู อ่า วิวตรงนู้นกันดีกว่าค่ะ เป็น ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นบริเวณที่ให้เรานั่งแล้วก็ดูบรรยากาศไปข้างนอกนะคะ พี่ก็เอาน้ำสมุนไพรมากินด้วย เห็นหมอกหมดเลยนะคะ จริงๆถ่ายรูปสวยนะคะ ตรงนี้ถ่ายรูปสวย แต่ว่ากล้องพี่ทำไม ดูมืดมืด <laughs> ทำไมดูมืดมืดนะคะ ให้ดูดูบรรยากาศตรงนี้ นี่นะคะ ข้างหลัง ข้างหลังนะคะ นี่ก็จะจะเป็นบริเวณร้านกาแฟบนพระธาตุดอยกองมูนะคะ ก็มาชิมมา มาชมได้นะคะ มาชิมกาแฟ มาชิมชา แล้วก็มาชมบรรยากาศได้ พี่จะให้ดูบรรยากาศตรงนู้นนะคะ นี่ค่ะ ตรงที่นั่งชมวิวนะคะ อันนี้ก็คือตรงที่พีชนั่งเมื่อกี้นะคะ เขาก็มีป้ายให้ถ่ายรูปด้วยนะคะ วัดพระธาตุดอยกองมู จังหวัดแม่ฮ่องสอน กาแฟชมเมืองนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็มีที่นั่งอีกที่หนึ่งนะคะ ที่เราจะสามารถมานั่งชม อ่า นั่งชมบรรยากาศตรงนี้ได้นะคะ เราดูหมอกกันดีกว่า ถ้าเกิดว่าช่วงที่แดด แดดออก แดดออกแล้วนะคะ ก็จะเห็นบริเวณของเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ แต่ว่าตอนนี้หมอกปกคลุมนะคะ ยังไม่เห็นต้องรอสายๆนะคะ ต้องรอสายๆ เดี๋ยวเราไปดูอีกที่หนึ่งนะคะ ที่จะเป็นที่ชมวิวอีกที่หนึ่งนะคะ ค่ะ ตอนนี้พี่ก็มาอีกที่หนึ่งนะคะ ที่เป็นที่ชมวิวของพระธาตุอีกที่หนึ่งที่สวยมาก พี่ชอบมาถ่ายรูปตรงนี้นะคะ เพราะว่านี่ค่ะทุกคน มันสวยนะคะ เพราะว่ามันมีที่นั่งให้เราถ่ายแล้วก็มีวิว เห็นตรงนี้ โอ้ยเริ่มเห็นหนองจองคำแล้วนะคะ เริ่มเห็นหนองจองคำแล้ว แต่ก็ยังไม่เห็นในตัวเมืองชัดเจนเท่าไหร่ ถ้าประมาณสายๆถ่ายรูปสวยเลยนะคะ ตรงนี้ ต้องประมาณสายๆนะคะ แดดกำลังออกแบบอ่อนๆเลยนะคะ <coughs> แดดกำลังออกแบบอ่อนๆเลย เดี๋ยวเราจะไปไหว้พระกันแล้วนะคะ ที่ข้างในนะคะ เดี๋ยวเราต้องไปซื้ออ่า เราต้องไปซื้อดอกไม้ไหว้พระก่อนนะคะ เขาจะมีจำหน่ายอยู่ตรงตรงบริเวณที่เข้ามาที่วัดพระธาตุนะคะ เราไปไหว้พระกัน ตอนนี้พี่กำลังเดินมาซื้ออ่าชุดบูชาดอกไม้ธูปเทียนที่เราจะมาบูชาอันพระประจำวันเกิดของเรานะคะ พี่เกิดวันเสาร์นะคะ แต่ว่าเราจะเลือกสีไหนก็ได้ที่เราชอบนะคะ แล้วก็ใส่เงินไปตามกำลังศรัทธานะคะ สีสีม่วงสวยไหมคะ สีม่วงก็สวยนะ เพราะว่าพี่เกิดวันเสาร์ก็ชอบสีม่วงนะคะ สีม่วง เดี๋ยวพี่จะเอาเงินใส่ในตู้ปัจจัยก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปถวายพระประจำวันเกิดของพีชนะคะ เดี๋ยวพีชไปเดินวนที่พระธาตุก่อนนะคะ สามรอบนะคะ เห็นบรรยากาศไปด้วย หมอกก็สวยค่ะ ตอนนี้พี่ก็เดินครบสามรอบแล้วนะคะ แล้วก็มาถึงพระประจำวันของพีชนะคะ ก็คือวันเสาร์นะคะ <coughs> เดี๋ยวพีช อธิษฐานก่อนแล้วนะคะ เสร็จแล้วก็ถวายนะคะ แล้วก็เขามีธูปเทียนให้จุดนะคะ แล้วก็จะมีที่เราต้องไปจุดธูปจุดเทียนนะคะ ก่อนนะค่ะ ตอนนี้ก็จุดธูปเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็เราก็จะมาปักตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปกันต่อเลย แป๊บเดียวเหงื่อพิษออก เยอะมากเลย เดี๋ยวเราจะไปกันต่อนะคะ เพราะว่าเราไหว้พระเสร็จแล้วนะคะ ก็สบายใจแล้วนะคะ มีอะไรให้ชมบ้าง อันนี้มีทำบุญตักบาตรเท่าอายุก็คือใส่เหรียญ ใส่เหรียญลงไปตรงนี้ได้เลยนะคะ ก็มีเขียนชื่อ อ๋อ เขาให้เขียนชื่อ อืม ตามคำอธิษฐานเลยนะคะ แดดออกแล้ว ตอนนี้หมอกเริ่มจางแล้วนะคะ แดดก็เริ่มออกแล้ว เห็นในตัวเมืองเริ่มชัดแล้วนะคะ สวยสวย แล้วก็เห็นที่สนามบินด้วย ลมกำลังเย็นๆเลยนะคะเนี่ย ในท้องฟ้าก็แจ่มใสนะคะ ก็มีผู้คนมาสักการะพระธาตุดอยกองมูเยอะนะคะวันนี้ในเช้านี้นะคะ สวย โอ้ยตรงนี้ก็สวยนะคะเนี่ย ตรงนี้หมอกออกก็สวยมาก นี่นะคะก็คือเป็นการตีระฆังนะคะ เพื่อที่จะให้เป็นสิริมงคลกับเรานะคะ ไปตีระฆังก่อนนะ ไม่รู้เสียงดังหรือเปล่า สามที ยิ่งตีดังเท่าไหร่ก็คำอธิษฐานของเราก็ยิ่งดังฟังชัดเท่านั้น เกี่ยวไหมคะ <laughs> ค่ะ อุ้ยแดดออกแล้วแบบว่าหน้าผ่องเลยนะคะเนี่ย หน้าผิดผ่องเลย แต่ว่าไม่ได้แต่งหน้าจัดนะคะวันนี้ <coughs> ค่ะ เดี๋ยวบริเวณตรงนี้ก็คือบริเวณที่เราจะตีระฆังแล้วก็ขอพรนะคะ พีชก็ตีระฆังเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะเอาไปต่อกันที่สะพานข้าวนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นเลย ค่ะ ตอนนี้ก็ถึงสะพานข้าวก้าวเพื่อสุขแล้วนะคะ เขาก็มีหมวกหรือว่ากุ๊บนะคะ ภาษาไทยใหญ่เขาก็มีกุ๊บให้ใส่ด้วย สวยไหม เหมาะกับชุดวันนี้นะคะ โอ้ย ร่มขาดนิดนึงอ่ะ เดี๋ยวไปเดินบนสะพานกันนะคะ นั่น เดี๋ยวไปดูกันที่สะพานนะคะ นี่นะคะ ก็มีป้ายด้วย ไปดูตามตรงนี้ เฮ้ย สวย สวยนะคะ วันนี้คนเยอะอยู่นะคะ เขาก็มาเที่ยวกันในช่วงเช้าๆ เพราะว่าบรรยากาศมันดีค่ะทุกคน เดี๋ยวพี่จะเดินไปที่สะพานนะคะ เป็นสะพานไม้นะคะ เห็นนาข้าว ด้านหลัง นี่เป็นข้างหลังนะคะ อากาศดีมากเลย ถ้าเขายังไม่เกี่ยวข้าวจะสวยกว่านี้นะคะ แต่ว่าเสียดายอ่ะ เขาเกี่ยวข้าวไปแล้วนะคะ ไป สะพานสุดนู่นเลยนะคะ ทางนี้ก็ใช่นะคะ ค่ะ ตอนนี้พีชก็เดินมาถึงที่สะพานแล้วนะคะ เสียดายนะคะที่เขาเกี่ยวข้าวไปแล้วนะคะ ไม่งั้นจะสวยกว่านี้เยอะมากเลยนะคะ แต่ว่าบรรยากาศดีมาก พอใส่แบบหมวกไตแล้วแบบสวยนะคะ เขาเรียกว่ากุ๊บนะคะ พอใส่กุ๊บไตแล้วสวยมากเลยอะ ใส่กุ๊บไตแล้วสวยมากเลยนะคะ ตรงนี้ก็ถ่ายรูปได้นะคะ
ถ่ายรูปสวย
ค่ะ วันนี้พีชก็จะปิดคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ต้องขอบคุณพี่ๆทุกคนมากๆนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจพีชนะคะ พีชอ่านทุกคอมเมนต์นะคะ พีชก็รู้สึกว่าเออพีชดีใจอะค่ะ <laughs> ที่ที่ที่ทำคลิปแล้วก็พี่ๆชอบนะคะ แล้วก็พี่ๆก็ให้กำลังใจพีชมาตลอดว่าตั้งแต่คลิปพี่แอนแน่นะคะ พีชก็พีชก็ชอบไปอ่านคอมเมนต์นะคะ ว่าเออแบบเราจะถ้าเราออกคลิปแล้วจะเป็นยังไงบ้าง แต่ก็ผลตอบรับดีนะคะ ตอนนี้พี่ก็ทำคลิปเป็นของตัวเองก็ แนวประมาณท่องเที่ยวแนวเออชวนชวนท่องเที่ยวแบบว่าของจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะคลิปประมาณนี้พอพอได้นะคะ <laughs> พี่ๆพอได้ใช่ไหมคะค่ะยังไงก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนมากนะคะ ที่เข้าเข้ามาให้กำลังใจพีชแล้วก็เข้ามาเป็นกำลังใจให้พีชเสมอเลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณการติดตามทุกๆการติดตามนะคะยังไงวันนี้พีชจะล่ำลาไปด้วยบรรยากาศของสะพานข้าวเก้าพระสุขในเช้านี้นะคะ